ขี่ตาโบ ขี่ตาโบ ตำรวจไปแล้ว พ่อ ตำรวจไปแล้ว
เหรอ ทำไมไปอ่ะ ทำไมถึงไปอ่ะ
เราก็อยากไป จีกู
เบื่อพี่เหรอเบื่อน้องเหรอ
ไม่เบื่อพี่ กลัวพี่วิโก้
เบื่อพี่วิโก้ตำรวจวิ่งตามตลอดเลยนะ
ใช่ก็ เลยเห็นพี่วิโก้ แล้วก็
นี่นี่
วิ่
นี่น้องเกิดสมัยไหนถึงใส่ถุงเท้าแบบนี้นี่
ง
ฮะ น้องเกิดสมัยตอนไหนนี่ใส่ถุงเท้าแบบนี้ ฮะ
เตอถึงพี่เวียแล้ว
สมัยไหนสมัยร.5เหรอแบบนี้นะ
ใช่ม.5
ร.5ใส่ถุงเท้าแบบนี้เหรอ
อันนี้ก็เลย
ร.5หรือป .5
ม.5
ป.5 ป.5นี่อยู่สูงขนาดไหนป.5
สูงขนาดถึง พี่เวียเลย
นี่ใส่เสื้ออะไรวันนี้นะ
เสื้อแตงโม
กินได้ไหมแตงโม
ไม่ได้มันคือรูปภาพ
แตงโมอะไรแบบนี้ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมันมีอะไรอีกมีองุ่นนะ
ไม่มี
ฮะ
องุ่นของจริง
ในองุ่นของจริง
องุ่นของจริงกินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว แล้วสีเหลืองๆนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ
สีเหลืองอันนี้คือตับปะรด
ไม่ใช่ส้มโอเหรอ
แตงโมจะค่ะสีเขียวเปลือกเขียว แบบ มันกินมันก็ต้อง สีแดง
วันนี้ไม่ใช่ไปโรงเรียนนะวันนี้นะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าขาชุโลกยังไม่หมด
ฆ่าเชื้อโรคยังไม่หมด
ใช่ค่ะชุโลก
แล้วมันไปกินเอาอะไรเชื้อโรคอ่ะไปกินเชื้อโรคเลยไหม
ให้กินก็ต้องกินเพื่อนเลยติ
กินเพื่อนเลยเหรอ
ใช่กินเพื่อน
ทำไมต้องกินเพื่อนเลยอ่ะ หืม เชื้อโรคมันอยู่ที่ไหนล่ะ
เอา อยู่ ก็ติดอยู่กับเพื่อน
ฮะ ติดอยู่กับเพื่อนก็ต้องกินเพื่อนเลยแบบนี้นะ
ใช่
นี่จะไปส่งโรงเรียนนะไปไหม หืม
ไม่
นี่เรียนมา2 ปีได้ไปเรียนกี่วันนี่ถามจริง ฮะ ฮะ เรียนอยู่นี่2 ปีแล้วได้ไปเรียนกี่วันน้องอ่ะ ถึง10 วันไหม คิดสิ คิดสิ นั่นมือเป็นอะไรนั่น ทำไมมันใหญ่ดวงใหญ่ๆขึ้นนะมืออะ ฮะ เป็นอะไร
ฝ่ามืออรหันต์นะ
ไหนดูฝ่ามืออรหันต์ อุ้ยนุ่น โดนหน้าเลย
ยัง
น้องเป็นฝ่ามืออรหันต์ ไม่ใช่ติดขี้ไก่บ่ ฮะ ไม่ใช่ติดขี้ไก่บ่
ไปนั่งข้างหลัง
กินอีกแล้ว
ไปนั่งข้างหลังก่อน
กินอีกแล้ว